สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือส่วนผสมของขนม
จ่ามงกุฎร่วมสมัยค่ะ
ขนมจ่ามงกุฎร่วมสมัยนะคะ อันนี้ส่วนประกอบก็คือหนึ่งแป้งนะคะ ข้อสองก็คือเนยค่ะ สามไข่นะคะ ไข่เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ เราไม่เอาไข่ขาวในการทำแล้วก็น้ำน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่เราใช้ดื่มค่ะ
เราจะทำเลยนะคะ
ทีนี้เราจะทำเลยนะคะก็คือ
ค่ะแล้วก็เท
เอา
แป้ง
แป้งลงก่อนนะคะ แป้ง ต่อไปเรา ไข่นะคะ เอาเฉพาะไข่แดงลง
เนยเนยค่ะเนย
ต่อไปเนยนะคะ
ไม่ต้องหมดอะค่ะครึ่งเดียว
ทีนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนต่างๆให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ
ใช้เวลาใช้เวลาเดี๋ยวก็ตัด
น้ำพอไหมเอาน้ำอีกไหม
เมื่อเราได้ส่วนผสมแป้งตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักเอาไว้สิบนาทีนะคะ
อ่า อ่า พักไว้สิบนาทีค่ะเริ่มค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แป้งนะคะ ที่เราพักเอาไว้สิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะหยิบแป้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำถ้วยของจ่ามงกุฎ ร่วมสมัยนะคะ เราก็จะดึงแป้งขึ้นมานวดหน่อยนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นแผ่นบางๆ นะคะ ทำให้เป็นแผ่นบางๆ อ่ะถ้วยตัวนี้นะคะ เราก็จะทาเนยลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่ไม่ให้มันติดถ้วยนะคะ เวลาที่เราจะอบ แล้วก็เอาแป้งลงไปในแบบพิมพ์ถ้วยนะคะ อ่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ใน หม้ออบนะคะ ใส่ในหม้ออบ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะใส่หม้ออบนี้ลงไป
โอเค
ต่อไปเราจะมาดูส่วนผสมนะคะ เราจะตี น้ำกะทินี่นะคะ ให้เข้ากับไข่แดง เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ แป้งนะคะ คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะ เราอาจจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะ
โอเค
ต่อไปนี้เราก็จะมากรองส่วนผสมนะคะ กรองเพื่อที่จะให้ได้เนื้อที่เนียนขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะตั้งไฟคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ การคนของเราอาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เราต้องดูที่ว่าแป้งมันได้หรือยังนะคะ
โอเค
ค่ะ อันนี้ตอนนี้นะคะเราก็กำลังกวนนะคะ เพื่อให้มันสุกนะคะ ตอนนี้มันก็จะเริ่มเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึงนะคะ
โอเค
ค่ะ เราก็กวนนะคะ ต่อไปเรื่อยๆจากที่เมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราทำจนเราได้แป้งในรูปเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือเกาะรวมตัวกันแล้วก็มีสีที่สวยงามมันเงานะคะ จน ไม่ติดกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาพักใส่ในจานนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็จะเอาไปปั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนนะคะ ให้มันเย็นก่อนนะคะ รอเวลาอยู่สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อที่จะมาทำกับเมล็ด แตงโมนะคะ เพื่อที่จะทำในส่วนของ จ่ามงกุฎนะคะ ในส่วน เราก็เทน้ำตาลลงไปในน้ำเปล่านะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนเป็นน้ำเชื่อมนะคะ น้ำตาลละลาย คนไปเรื่อยๆนะคะ พอเราได้น้ำเชื่อมแล้วนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดแตงโมเนี่ยลงมาคลุกกับน้ำเชื่อมอีกทีนึง แล้วเราก็จะค่อยๆใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ
ยังไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคั่วเฉย
โอเค เราก็จะคั่วต่อไปให้มันแห้งนะคะ
แห้งอ่าโอเค
ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำ
ภาษาไทยเสร็จไปแล้ว
ขนมจ่ามงกุฎต่อนะคะ จากที่เราเตรียมส่วนผสมมาแล้วนะคะ แล้วก็ ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ กับถ้วยที่เราอบมาแล้วนะคะ
เสร็จแล้วภาษาไทยอ่ะ
แล้วเราจะใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เมล็ด
นะคะ
เมล็ดแตงโมนะคะ จิ้มอันนี้นิดนึงนะคะ
เอามาให้เอาไปดิ นี่ไงเอาไปในตู้เย็นดิมันมีรวมๆอ่ะ เอารวมๆมาดิ มาให้ไปกินก่อนเลย กินไม่ได้ก็ไม่เป็น ไม่ต้องเอากลับบ้านนะ
แล้วก็ใช้ตัวนี้ ทำเป็นลายนิดนึงนะคะ
ขนมเบื้องใช่ถ้าถ้า
มันคล้ายๆเหมือนขนมถังแตกแต่มันใส่ครีมขาวใส่เอ้ใส่ฝอยทองใส่อะไรอะไรสิบบาท
แล้วเราก็ใส่หัวนิดนึง
เออถ้าถังแตกมันต้องมีมะพร้าว
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ฟองคำเปลวลงไปด้านบน ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ